สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pannhathip Studio วันนี้เราจะมาดูการทำ Automation ใน track เสียงร้อง ในการควบคุมความดังเบาที่เราเรียกว่า Dynamic Range ว่าเขาทำกันอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมได้ทำการ Insert track ดนตรีและเสียงร้องเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ตรงนี้นะครับ Edit Channel นะครับ แล้วมาเลือก Plugin ตัวนี้นะครับ มาที่ Vocal แล้วเลือก Plugin นะครับที่มีชื่อว่า Vocal Reader ตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็น Mono นะครับ เพราะว่าไฟล์ของเราเป็น Mono นี่นะครับจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ Plugin ตัวนี้นะครับ มันใช้งานได้เจ๋งมากเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ R และ W นะครับ ให้เป็นสีแดงและสีเขียวนะครับ จากนั้นนะครับก็มาคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ปลั๊กอินด้วยที่ข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับให้เป็นสีแดงนะครับคำว่า Y นะครับให้เป็นสีแดง ก็คือการเขียนนะครับ เราจะทำการเขียน Automation นะครับ ในการควบคุมความดังเบาของเสียงนะครับ ได้แบบสม่ำเสมอไม่วูบวาบนะครับทำให้นักร้องของเรานะครับ เสียงไม่วูบวาบนะครับ สม่ำเสมอนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการเล่นเพลงนะครับ
The coal on your eyes is dark as your lies. It comes as no surprise. You're silent like these books. You play femme fatale. You love to be cruel with an innocent look. But you're using all the hooks. You're using all the hooks. Rifle set, paint it black, scrape it back, paint it. Jagger said, paint it black, scrape it back, paint it black.
นี่นะครับหลังจากที่เราทำการ play เสียงร้องและดนตรีนะครับ มันก็จะทำการเขียน Automation ให้เราแบบ auto นะครับ หลังจากที่เราเขียนแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดตรงนี้นะครับออกไปนะครับ ที่ตัว W นะครับเป็นแดงๆนี่นะครับ สีแดงๆปิดออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัว R ที่เป็นสีเขียวก็ เอาไว้นะครับ ตัวนี้ครับ เอาไว้ แล้วก็มาทำการปิดที่ปลั๊กอินด้วยนะครับ ปลั๊กอินนะครับ เราก็ทำการปิดตัวแดงนี้ครับ แล้วก็มาติ๊กใส่ตรงเขียวนะครับ ก็คือ read ก็คือการอ่านนะครับ ทีนี้เราจะไม่เขียนแล้วเราจะมาทำการอ่านนะครับ มาติ๊กใส่ให้เป็นสีเขียวนะครับ ที่ปลั๊กอินด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามา play ดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันดังเกินไปหรือว่าเบาเกินไปนะครับ
The coal on your eyes is dark as your lies. It comes.
นี่นะครับ ถ้าว่ามันเบาไปนะครับ เราก็สามารถลากคุมทั้งหมดของ Automation นะครับ ลากคุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วจะมีเครื่องหมายนะครับ เป็นรูปลูกศรนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปลูกศรนะครับ อ่านว่า scroll นะครับ นี่นะครับ scroll vertically นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเอาเมาส์นะครับ ทีแรกมันจะเป็นรูปมือใช่ไหมครับ เราเอามาชี้ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเกิดลูกศรนะครับ เกิด scroll ขึ้นมา ให้เราลากนะครับขึ้นมา แล้วแต่ความดังเบาของเสียงนะครับ เราอยากได้เสียงร้องเด่นนะครับ เราก็เอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเรามา play ดูนะครับ play ดูอีกครั้งครับ
Coal on your eyes is dark as your life.
ขยับขึ้นลงได้นะครับ
It comes as no surprise. You're silent like Louise Brooks. You play femme fatale. You love to be cruel with an innocent look.
นี่นะครับเราก็จะได้ความดังเบาของเสียงร้องแล้วนะครับ แบบ Dynamic Range นะครับ ที่เราเรียกว่า Dynamic Range Dynamic Range คืออะไรก็คือการควบคุมความดังเบาของเสียงร้องของเรานะครับ นี่นะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการ Edit อีกนะครับ ก็ทำได้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้มันเสียงมันแรงไปนะครับ เราก็สามารถเอาเส้นเสียงลงมาได้นะครับ แต่ว่าเราต้องคลิกออกก่อนนะครับคลิกออกก่อนแล้วเราสามารถ edit ตรงนี้ได้นะครับ เอาขึ้นเอาลงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเอาลงได้ความดังเบา เราอยากปรุงแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมติว่าตรงนี้มันแรงไปนะครับ
But you're using all.
ผมต้องการเอาตรงนี้ลงก็ได้เห็นไหมครับ เราสามารถควบคุมได้นะครับ
But you're using all the hooks.
เสียงของเราก็จะไม่วูบวาบนะครับ จะแบบสม่ำเสมอนะครับ ทำให้เพลงของเราดูดีขึ้นมาเยอะนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ